ข่อยติดนี่นั่นล่ะแม่นว่า
อันนั้นเอื้อยเนาะ อันนี้ก็ไอ้สมบัติแล้วก็เพิ่นนี่ก็นี่มีพี่น้องกันสี่คน
อันนี้คน
แล้ว
หาชายหนึ่งยิงสาม
<laughs> ชายผู้ได้ผู้เดียวก็เป็นจังซี่ล่ะ
อืม โดย
เหลือมา
ตะกี้นะผูกน้ำแจงทอดปากนี่บ่มีแล้ว
อ่า
ไปบวมหมดแล้ว
เนาะ
เพิ่นเซ็นเพิ่นเซ็น
มือเพิ่นสั่น
มือสั่นแฮง
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นไข้นะเดี๋ยวนี้นะแต่ว่า
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นนั่งไห้เลยอยู่น่ะ
เพิ่นไข้เด้ตะกี้เพิ่นยังเซ็นกว่านี้เด้เซ็นจังซี่
เอา
เดี๋ยวนี้เพิ่นนิ่งเลยเด้นี่
โดยโดย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทย พ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ฮะมื้อนี้ก็แวะเวียนมาพี่น้องเอ้ยเฮือนซานบ้านซอง อ้ายเกสอ่า อ้ายสมบัติกับเอ้ยเกษาโอ้ยสแม่นเว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อกี้พอดีอันเอื้อยเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ เอื้อยไอ้สมบัติและก็น้องสาวเราสองคนเพิ่นให้ทางลุงกับบ่เสียงน้อย อ่าเป็นธุระพาไปตลาดตะลี่เราอยากย่างตลาดสวรรณเขตอยากไปเห็นในเมืองในหน้า แขวงสวรรณเขตว่าซั่นว่าก็เลยบ่เสียงพาเพิ่น จัดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นก็มาก็เชิญไปกินข้าวกินน้ำ เฮือนซ่านนายสมบัติอาจจะลุงกับผูกแขนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่ อ้ายเพิ่นก็ว่าโอ้ได้มาแล้วก็กินข้าวกินน้ำได้น้องเอ้ยเพิ่นซั่นว่า อ้ายเพิ่นก็ย้านอ่า น้องนุ่งบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะอ้ายเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีโอเคไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันมาที่นี่ อ่าเพิ่นได้หยังกินเนาะเพิ่นมาแต่ตลาดตะลี่เพิ่นไล่ซื้อหยังซื้ออยากซื้อกินหยังเนาะพี่น้องเนาะมา อ่าสู่กันกินไปพี่น้องไป อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยคำแพงกะ อ่าสีชมพูอ่องตงคำแพงบ้านอ้ายสมบัติ กะเอ้ยเกษาเฮาพุ่น โต๊ะเก้าอี้เพิ่นกะสีชมพูเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า โดยสบายดี เป็นอะไรไปตลาดนะได้หยังมากิน
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่
โอ้ยโดยโดยพี่ทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ยโดยเจ้าสบายดี
อ่ะกินข้าวไปหน่อย
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอันน้ำยายังบ่เสียงกันนะ
จักเด้อบัดนี้ต้องถามมันในครัวเพิ่นผู้ใดบาดนี่
โอ้น้ำยาน้ำยาปลานิลน้ำยาปลานิลโอ้ยบ่เสียงมักอยู่เลยน้ำยาปลานิล พี่
พูดน้ำยาปลานิล
โดย
ลูกซีนปลาพร้อม
โดยสบายดีเจ้าเอ้ย อ้าวเจ้าหัวยังสบายดีพี่น้องแน่ได้ก็ดี
ไปหัวคนได้มังเงาะมันออก
เออ ฮะ
สแกนแล้วมันแตกแนวเอ็ดเจ้าจะดัง
แม่ สบายดีเนาะแม่เนาะ
สบายดี
โดยอื
มื้อนี้ไปรอตลาดก็ได้นี่แหละได้
ม ฮะ
แนวมาแกง
โอ้อันนี้บ่ที่ว่าอันอยากมาอันอยากไปตลาด
น้ำไม้มาแกงแน่ แม่น
ไปซื้อ หยังแน่ได้ได้หยังแน่ พุ่นทั้งแม่เพิ่นนำโดเจ้า
น้ำไม้แน่หอยแครงแน
โดยสบายดีพุ่นทาง่ อ่าเอื้อยเอื้อยเกษาพี่น้องเอ้ยบ่อยากเชื่อคันว่าคันบ่ได้ยินจากปากเอานี่คิดว่าเป็นน้องสาวคนสุดท้อง คิดว่าเอื้อยสาเนี่ยเป็นคนอ่าแรกๆนะ บ่อยู่ เฒ่าก่อนตะกี้ก็ตะกี้ก็บ่ได้เฒ่าดอกมาพ่อไอ้สมบัติเฒ่าขึ้นท่านตาเห็น เพราะว่าไอ้สมบัติพาเราเฮ็ดทานเอ้ยเนาะอ่ะสบายดีพี่น้องแน่
โอ้ยสบายดี
กำลังเก็บถ้วยเก็บชามอยู่
โน่ยเนียน
บายดี
โดยอืมสบายดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ เจ้าคิดหยังเอ้ยเจ้าคิดหยัง เจ้าสิแกงหน่อไม้บ่เฮ็ดหยังน่ะลาบหมู
ลาบหมูขัวลาบหมูขัวไว้
อ๋อขั่วขั่วขั่วบ่ขั่วลาบหมู
พอ
อืม
อ่า
โดยโดย
บ่แดกบ่นั้นเด้
ไปไหมไปหาอยากหากินน้ำกันเด้อพุ่นเด้อเจ้า
บ่เฮิมเอ้ยบ่เฮิมเจ้าไปกินกันเด้อเจ้าแล้วจังมานั่นเด้อ สลีนี่จะเป็นทั้งไงทั้งยาวนะ
โดย มักสลีนี่บ่ บ่ได้มักสลีสวรรค์แบบนี้เด้อเอ้ย มักสลีสวรรค์ในส่วนหลายสิเป็นแบบนี้ อ่ะขออนุญาตน้ำเอื้อยซื้อหยังเจ้านี่ เอื้อยเอื้อยซื้อหยังเอื้อย
นี่บ่
โดย
โอ้ พัชราแมงวัน
<laughs> ผัดสลาแมงวัน จังซี่แหละคนเว้าเก่งที่ส่วนหลายสิได้ผัวต่างประเทศได้
แม่
คนเอ้า
อยากอยู่เลย
บ่บ่ถามอีหลีอันเคยได้ผัวต่างประเทศบ่เอื้อย
บ่กำลังสิไปซอกหาอยู่นี่คิดว่าอยู่
เอาแบบแบบพังทงพังไทยบ่มีบ่แบบผัวไทยผัวหยังสิบ่มีบ่
โอ้หัวไทยกับมาแล้วสิแบบหัวต่างประเทศจังหวัดแบบนี้นะสิไปซอกเอาไปจังไหนเนาะ
ผัวไทยนี่เคยได้มาแล้ว
แม่
เคยได้มาแล้ว
ก็ได้มาแล้ว
แต่ซุมื้ออยู่นำกันบ่อยู่นำกันบ่
บ่บ่ได้อยู่
สาเหตุเกิดจากหยังเอ่ยจังบ่ได้อยู่นำกัน
เกิดจากอะไรเนี้ยหรอไป
บ่แม่นโควิดบ่
ทั้งโควิดแน่ทั้งห่วงลูกแน่
โอ้ยันโควิดได้ฮะว่ายันโควิดหลายกว่า
อืมทั้งไปไปมามาหากันยากแล้วก็เลย
โอ
ตัดสิน้ใจถิ่มทั้งนั้นซะมาอยู่กับลูก
นำลูกกับลูกลูกจักคนเจ้า
ลูกสาม
มีหลานแล้วบ่
มีแล้วหลานสองคนแล้ว
โดย ตอนนี้อยู่กับอยู่กับหลานอยู่กับลูกเจ้า
อยู่กับลูกชาย
โอ
ผู้ได้หลานหันเขาอยู่เฮือนพวกเขาแล้ว
้ โดยโดยโดย อันนี้นี่น้องสาวลาบ่อันแม่
โดยแม่น้องสละ
น้องสาวลา
น้องสละ
มูลหลายได้นี่เนาะ
น้องสละมูลหลาย
มูลต้นเพิ่นเอิ้นมูลต้น
แม่นต้น ขายสู้หัวล้าวกินบ่ละ
<laughs> อุ้ยสะอ่อนครับเว้าหมายความว่าเอื้อยคนใจเติบเนาะกล้าขาย
แม่นเนื้อใจ
โดยโดยว่าง่ายว่าขาย
ท่านบ่าวเฮิมอยากเบียร์นี่ใจให้กันด้วยดิซื้อไปกิน
<laughs> โดยโดยยอมยอมตัวนี้เอ้ยโอ้ยฮ้อนสิแฮงบ่ไหว
เด้ ไปเลี้ยงจันแกเด้อเด้อ
ไปเวียงจันทน์นี่แวะหาเอื้อยได้เนาะ
แม่นได้
อืมเอื้อยเอื้อยอย่างนั้นเอื้อยหยังก่อนเมื่อกี้นี่
ด้วยพัสลา
เอื้อยผัดสลาพี่น้องเอ้ยอ่า
พัสลาแมงวันเด้อเออถึงชื่อ
คันคันเอมาผัดสลานี่ก็อีกแบบนึงเนาะนี่ผัดสลาซื่อๆ
แม่นแม่น
หมายความว่าลองหมอลำหน่อยที่นี่นะ
ได้โอ้เดี๋ยวนี้ลืมแล้ว
โอ้
ชื่อชื่อคือนะคือหมอลำเนาะ
แม่นอันอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยอันว่ามีอ่าสาวหมอลำคนหนึ่งแต่ว่ายุคเก้าสิบอ่าเอมอภัสราโอ้ยร้องเพลงม่วน อันนี้นี่คืออภัสราซื่อกับม่วนคือกันร้องเพลงกันนะ จักท่อนแน่ๆเอ่ยไปขอนำ
มันที่ลองมาได้แล้ว เว้ามาได้แล้ว
อ่า อันนี้คืออ่าเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็คือมาอ่าตอนจบงานบ้านไอ้สมบัติเนาะน้อยสมบัติเนาะอ่าคือว่าท้ายๆได้ว่าง่ายๆซะว่าเสียงกำลังกินข้าวปุ้น
มาพี่น้องเอ้ย
น้ำยาปลา
นะหอมเลย
คักบ่พอเสียง
หอมอยู่
น้ำยาปลาทางเวียงบ่เฮ็ดไผเฮ็ดไผเฮ็ดนี่น้ำยาปลา
โอ้น้ากระปุ่นสองแขวงเนาะพ่อพี่น้อง
น้องสาวล่ะ
โอ้เจ้าเป็นคนเฮ็ด
เอื้อยเป็นคนแต่งพัชราเป็นคนตำเครื่อง
โอ้เอื้อเป็นคนแต่งพัสลาเป็นคนตำโอ้ยมักซื้อเพิ่นได้ว่าเสียงเลยมาคิดบ่พ่อชื่อลูกสาวตอนนั้นชื่อน้องนี่นี่คันท่านชื่อพัสลาแล้ว
แมน
<laughs> โอ้เมื่อเปลี่ยนบ่ทันได้ตอนนี้มันขึ้นทะเบียนบ้านนะบ่ทันแล้วชื่อนี่นี่เออ
ไปปีนรถ
โอ้โดยโดยโดย
กระบาลดีด้วยเนาะ
มาดี
เฮาเว้าอยู่ของสวรรค์นั้นยังกระแซบ
โอ้มาสวรรค์มากินของนี้
มันบาน
มักเงาะก็จะบอกได้ว่ามักเงาะอยู่เวียงบ่มีอยู่สวรรค์แซ่บคือกัน
โอ้ยเวียงบ่เวียงบ่มีได้ละเขาเจ้าเขาได้ไปขายเพราะว่าไล่ซื้ออยู่อันอันอยู่ทางอันตลาดอันแขกก็คิวรถคิวรถถ้าแขกได้เนาะ
อืม
น้อยน้อยๆหนึ่งโลหนึ่งสามสิบห้าพัน
โดย
น้อยๆก็นี่นี่
น้อย
กินก็จะสุ่มๆบ่หวาน
อืมเบาหวานเนาะ
โดย
โดย
ๆอยู่สวรรค์นี่
แล้วแล้วขออนุญาตน้ำอันอันแม่นี่อายุเท่าใดได้เจ้า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบกว่าเนาะโดยมีมีมีลูกมีเต้าครอบครอบครัว
มีแล้ว
ทุกอย่าง
โดยครบมาแล้ว
อืมเบิ่งการแต่งตัวนี่คือสิพอง่ายว่าอ่าเป็นเอื้อยใหญ่หมู่เนาะ
โดยนั่นแหละก็ใหญ่
อันนี้เอื้อยใหญ่เอื้อยแล้วก็แล้วก็ไอ้สมบัติบ่
โดยนั่นแหละสมบัติ
โอ้แล้วก็อันผู้เอื้อยผู้นี้
โดย
มีพี่น้องกันสี่คนนี่บ่เจ้า
และสี่คนนี่แหละ
มีสี่คนอ่าอ่าชายหนึ่งหญิงสาม
โดยนั่นแหละ
โดยโดยโอ้บ้านเกิดต้นกำเนิดนี่ก็คืออยู่เวียงหมดเลยบ่
เว้าแล้วกินน้ำได้ได้บ่าวเฮิมเด้อเอา
โอ้ของน้อง
อยู่เวียงเบิด
มาถึงกินเลี้ยง
โอ้
เพราะมึงเป็นเบาหวาน
<laughs> เห็นว่าแบบว่าคนแบบว่าจ้องสิแบบจ้องสิแบบมันมานี่ได้ถามอีหลีเอื้อยไล่ผัวแต่อายุจักปีถามเนี่ยเออเอา <laughs> เออเอื้อยสิหัวยังเอาถามอีหลีเอาเอื้อยคือมักแบบว่าแย่น้องแค่นะแบบว่าอยากถามเอื้อยอีหลี
เอา มึงไงจังไดเอาซื้อกาแฟกินละน้องว่ากินมาได้เบาหวานขึ้น
<laughs> โอ้ยยังไม่ทันได้เว้าเลยเนาะเว้าแบบว่าอยากให้กันกินบ่นี่ได้ว่าถามก่อนเอาเลยคำถามเมื่อกี้น้องถามว่าเอื้อยอายุเคยเอาผัวแต่อายุจักปี
โอ้ยเอาหัวสิบหกปี
โอ้สิบหกปีก็ธรรมดาได้สมัยตะกี้เนาะสิบหกปีนี่ถือว่าธรรมดาตอนนั้นออกเฮียนยังไง
แม่น แม่น โอ้ยออกโรงเรียนแต่น้อยพุ่นได้ยันบ่ได้ผัวเนาะ
โอ้
เอ้ยเอ้ยผัวเอ้ยป่าที่มีเอ้ยยังนอนหายสามเดือนพุ่นเนาะย่านบ่ได้ผัวเองเนาะ
ก็เฮงเว้าเฮงคือเลยเดี๋ยว
เอาอีหลี
โอ้เอื้อยนะสิฮอดให้ฮอดสามเดือนน้องว่าสามชั่วโมงก็ถือว่าเก่งเต็มเลยเอื้อยว่านะเนาะ
บ่แหละ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
ว่าเอ้ยเอ้ยนอนหายเป็นสามเดือนไปเอาผัวอยู่ไทยได้สามปี
โดย
นอนอยู่ในผัวอยู่ไทยยังฝันว่าบ่อยู่ในผัวอยู่ลาวอยู่
หมายความว่าฮักแรกบ่
ฮักแรก
โอ้ยบอกง่ายคนแรกคนแรกเขาสิเฮาฮัก
ผัวบ้าเมียสาวอีหลีอีหลอ
โอ้ผัวบ่าวเมียสาวตอนนั้นเนาะ
แม่น
แล้วไปอยู่กับผัวไทยสามปีพุ่นเอื้อย
แม่น
อื
แล้วก็เลย
ม
ตัดสินใจเลิกลามาอยู่น้ำลูก
ตอนนี้อ่า อยู่มีแฟนคนใหม่ยัง
ว่านี่มี
ยังบ่มี
ยังสิมาหาอยู่สวรรค์พี่ล่ะ
อ๋อสิติดต่อผู้ใดได้พี่น้องเอ้ยให้
น่ะเอื้อนอยู่ประมาณ
ติดต่อมาเด้
บาทที่นี่
มากินรถนะ
เออบ่ให้อุกแท้สมบัติเอ้ยบ่มีบ่คนเผาถ่านเผาเทินข้างทางแถวนั้นได้
บ่บ่ เผาทานมันแม่นบ่เนาะมันสิได้บ่ได้กันชวนกันเมื่อไว้ไว้บ่เนาะ วิธีหลายบ่สิชวนขายแล้วสิเมื่ออยู่ตั้งรักอยู่เวียงจันทน์นะ
<laughs> บ่ได้เขามาเผาถ่านนี่สิได้มาเผาถ่านที่ผู้อื่น
เอาเสียงเป็นหลักฐานซะกันเด้อหามาให้เนี่ย
<laughs> โอ้เนาะเชียงน้ำเว้นหาง่ายเนาะมันบ่ได้หาง่ายอ่าโธ่
เอ็กค่ะ
<laughs> อย่างเจ้าว่าจังก็เอื้อย
เอาจะมาหนึ่งสองสามไปกันว่า
<laughs> ข่อยบ่ได้จะนับให้เจ้าหนึ่งสองสามข่อยบ่ได้นับให้เจ้า
เนี่ย
อ่าข่อยก็นับนับหนึ่งสองสามสองสามถ้วยข่อยนับหนึ่งสองสามถ้วยเนาะเจ้าว่าเอ็กท่าข่อยบ่ได้เจ้าเอ็กท่าได้เด้อนะโอ้เจ้าก็เว้าไปเลยๆอ่า
เจ้าพาคนนับเนาะ
อันมาเลิกเลิกกับผัวสามีคนอยู่อ่าฟังพุ่นนี่จักปีแล้วเอ้ย
หลายปีแล้วได้ลูกสาวได้ประมาณหม่องสิบปีอ่ะ
อืมตอนนี้นี่เพิ่น อายุ
ลูกสาวได้เท่าสอง
สองปา
แม่น
โดยโดยโดยแล้วก็บ่ได้อยู่กับไผเลยก็อยู่ผู้เดียวมาเลยบัดนี้
ผู้เดียวแล้ว
อยู่กับปู่กับย่าอยู่กับลูกกับชายไปลูกลูกไผ่หลาน
เอ้ยบ่มักอยู่น้ำปูน้ำยา
ว่าง่ายว่าฮอดเวลาตอนแรกมาก็ ตั้งวงกลึมกึมกึบกลึมกึมกึบเลยเนาะ
บ่ปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ว่า <laughs> เดี๋ยวว่าแบบว่ามัน เฮาอยู่ผู้เดียวมันหามันหาแนวเฮ็ดได้ ตอนนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานมื้อหรือว่าจังไดอยู่เวียงเจ้า
เฮ็ด เฮ็ดเวียก อยู่โรงงานจีน
โอ
ผลิต้เขาเจ้าผลิตทานไป ไต้หวันไปสิงคโปร์นะซิลิคอนนะ
อ๋อโดยโดยเฮ็ดเฮ็ดถ่าน
แม่น
ถ่านถ่านถ่านแบตเตอรี่นี่บ่
ทาน ทานทานทานด่างไฟเขานี่กับหินขาวๆก้อนใหญ่นะ
โดยโดย
แล้วก็หินนี่แน่แล้วก็อีหยังเขาเจ้ามาที่จีน
อันเข้าเจ้าอันเอาก้อนขี้ดินขาวๆเจ้าเอาไป
เขาจะมาผสมกัน
อ๋อมาผสมแต่เขาเจ้าไปไปขายอยู่เมืองนอก
แม่น แม่นเขาเจ้ามาต้มเขาเจ้ามา มีแต่เขาเจ้าใส่ไฟลูกเดียวเด้เขาเจ้าต้มมา
โดยโดย
เอาอันอันขาวๆเขาเจ้าแก่ไปเขาเจ้าเอาไปเผาซะกันวะ
แม่นเขาเจ้าไม่เฮ็ดใหม่เด้เฮ็ดอยู่
อื ม
แบบที่เป็นขาวๆก้อนขาวๆนะคุณเขาเจ้าแก่
ท่าบก ท่าบกปลาไหลนี่เด้เขา
เขาบอก
โดย
เจ้ามาเฮ็ด
ปลาไหล
โดย
จะตั้ง
ซิลิคอน
โอ
เห็นอัน
โรงงาน
แต่ว่าเขา
้
ซิลิคอนผลิตถ่านขาว
จะตั้งเทิงภู
โดยอันนี้นี่คือเขาเผาเนาะเผาได้เขาก็อัดเป็นแท่งมาบ่เอ้ย
โด
เขาเขาจะมีหม้อหม้อใหญ่ๆเขาใส่เขาใส่ไฟฟ้าเบิดเขาเทใส่ล่างใหญ่แล้วก็จะมีคนไปงัด
บ่แม่น
ไปยัดแล้วก็อยู่กล่องใครของมันแล้วเขาก็ทุบทุบแล้วเขาก็ใส่เป่าสั่งแล้วเขาเจ้าก็ใส่ไว้แล้วโดนเติมแล้วก็คนไทยเขาเจ้าก็มาแกะเอาแกะไปสิงคโปร์ไปไต้หวัน
โดย โอ
ถ้าซิลิคอนมันตกเก้รดมันก็จะบ่ได้ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่าน อื
จะต้องปรับปรุงใหม่มันมีเวลาพักเลย
ม อันนี้เขาเอาไปเฮ็ดหยังเมืองนอกเขาไปเฮ็ดหยังเอ่ย
บ่ฮู้แล้วอันนี้นะ
โอ้ว่าไงว่าหน้าที่คือต้นทางอะคือเขาเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่ปลายทางเขาก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้แล้ว แต่ว่าคนในคนในบริษัทหั่นมีประมาณหนึ่งแปดเก้าร้อยคนเนี่ย
โดย โอ
อยู่ใน้
บริษัทที่เอื้อยเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
แม่น
โดยโดย อืมเอื้อยภัสราเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับอันนี้
แม่พัฒนาทำงาน เดี๋ยวเจ้ากับหัวนะพ่อเจ้ากับหัวเจ้ากับยุ่งหัวนะ
เฮ้ย อื มบ่เลยชื่อชื่อเป็นแต่เพลงว่าง่ายๆซะชื่อแบบ อ่าคือศิลปินคนหนึ่งอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
แพงจังไดเจ้าเบิ่งดูหน้าตานี่สามเนาะเอื้อยสิเอื้อยผู้ใดงามคนเป็นข่อยนี่งามกว่าหมู่น่ะ
ลุงชื่นชอบ โอ้ยสแมน
ไปเด่นกันหมู่ได้เนาะ
ข่อยเด่นกว่าหมู่
สแมน สแมนอีโก้เพิ่นสูงพี่น้องเอ้ยสแมนความมั่นใจเพิ่นแฮง หมู่บ่ได้ย่องย่องเอง โอ้แต่ว่าแต่ยังสาวนี่เฮาเชื่อว่าเจ้าสู้เอื้อยเพิ่นบ่ได้
ควายขี่จะว่าไผเงื้อหางให้มัน
<laughs> โอ้
มาตอบดู
โอ้ควายต้องงึ้งเองเนาะ
แม่นเออ
โอ้อันนี้เว้าเองเขาต้องงึ้งเอง
แม่น
ชงเอง
ต้องเอง
โอ้ โดยโดยเว้าเก่งสินี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคักบ่แซ่บบ่
โอ้สบายแล้วนะ
กิน
แซ่บอยู่เนาะ
เฮ็ดแซ่บเบิดทุก
นี่บ่ได้นั่นนี่
โอ
อย่าง
นี่เด้ กินน้ำกัน้ได้มามามาคือว่าสู้กันกินนี่นะ
อันนี้นี่ อันว่า
โดนๆจังเห็นกันเท่านึงเลย
น้อง สาวหล่าไอ้สมบัติ
โดนๆจังเห็นกันเท่านึงเลย
ไอ้สมบัติ
กินโลดกินโลด
เป็นเป็นเป็นน้องแม่อ่าแม่นี่จักปี
สมบัติบ่
โดย
ให้เลี้ยงก็เป็นที่ละ
ก็สิประมาณสี่ปีนี่ล่ะ
สี่ปีเนาะไอ้สมบัติก็สี่สิบกว่าเนาะ
มาเห็นหน้าเห็นตาหักกับแพงกัน
มันก็สี่สิบกว่า โดย
โดนๆเห็นกันเท่านึงเด้
อืมแม่นแม่นแม่นเพราะว่าเฮาอยู่ไกลกันในช่วงใดสิมาเห็นกันฮักแพงกันคันอยู่ใกล้ๆกันดอก
อยู่ใกล้กันหักแพงกันคือเก่าหั่นล่ะ
มันบ่พบ โอ้เจ้า
แพงคือเก่าแหละอยู่ใกล้กันก็ได้
พี่น้องเอ้ยน้อยสมบัติเนาะ <laughs> โดยนะ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก
อ้ายเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่า
อันนี้นี่คือ
ไก่เด้
อ่าไอ้สมบัติแล้วก็เอื้อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องสาวติดไอ้สมบัติเลย
เด้เด้อันนี้ผู้ติดอันนั้นผู้ติดผู้อ้ายสมบัติอันนี้ผู้คอยติดผู้นี้แรงหลังกันนะ
อันนั้นเอื้อยเนาะ อันนี้ก็ไอ้สมบัติแล้วก็เพิ่นนี่ก็นี่มีพี่น้องกันสี่คน
อันนี้คนนี้
แล้ว
อ่าชายหนึ่งหญิงสาม อื
ชายผู้ได้ผู้เดียวก็เป็นจังซี่ล่ะ
ม โดย
เหลือมา
ตะกี้นะน้ำแจงทอดปากนี่บ่มีแล้วไปบวมเบิดแล้ว
อ่า เนาะ
เพิ่นเซ็นเพิ่นเซ็น
มือเพิ่นสั่น
มือสั่นแฮง
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นไข้นะเดี๋ยวนี้นะคอยว่า
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังไห้เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
เพิ่นไข้เด้ตะกี้เพิ่นยังเซ็นกว่านี้เด้เซ็นจังซี่
โอ้
เดี๋ยวนี้เพิ่นนิ่งเลยเด้นี่คอยว่าเพิ่นยังไข้แล้วนี่
โดยโดย โดย หมายความว่าเราเป็นมาแต่เกิดบ่เอ่ย
มาแต่เกิด
โดยมันน่ะเป็นมาแต่เกิด
อื
อันเพิ่นเกิดลงมานี่แม่ว่าเพิ่นบัดว่าซั่น
ม โดยโดย
อันสะอันสะแห่ข้องเกี้ยวอีแม่ว่าน่ะเพิ่นว่าบัดว่าสิตายแล้วนะอีแม่ว่านะเพิ่นก็เลย
โดยโดย
ก็เลยอัน
ใส่ชื่อสมบัติ
เลยซื้อสมบัติเลย
อ๋อสาเหตุนี่คือจากได้ชื่อจากสมบัตินี่ คือ
ย้อนมาเกิดมาบัดนะ
เกิดมาแล้วว่าง่ายภาษาบ้านเฮาว่าตายคืน
เออตาย
แม่นแล้ว
บัตรไปแล้วคืนมา ก็เลยอ้ายสมบัติ
บ้านเราห้องว่า
ได้ซื้อสมบัติเออ
สมบัติเนาะ
โดยโดย ว่าเชียงไงตอนแรกคิดว่าเพิ่นแบบ เกิดมาแล้วเพิ่นมีสมบัติหลายบ่แม่นเพิ่นตั้งให้ บัตรคนละบัตรเด้อพี่น้องเด้อบัตรนี่ตกออกมาแล้ว บ่หูเมื่อว่าง่าย
แม่เราว่าสิตายนะผู้ชายนั่นเพิ่นก็
โดย
แล้วผู้ชายผู้เดียวแหละ
โยนตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดโยนอันนั้นข้ามไปบ้านสินะเพิ่นก็ละคืนสินะให้
โดย อ๋อโดยโดย
เลี้ยงไม่แม่สอนดอกว่า
เจ้าอ่าทางทางแม่เพิ่นสอน
แม่เพิ่นสอนสู่ฟัง
อืมก็ได้สมบัติเช่าซุมื้อนี้
ชื่อสมบัติ
โอ้ โดยโดยโดย สาธุ
สมบัติ
พี่น้องมาหาก็ดีใจได้เนาะอ้ายเนาะ
ก็มี
อืม เจ้าเจ้าว่าง่ายก็อ่า หลายปีแล้วบ่ที่บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องครบหน้ามากตา
สามสิบปลายปี
สามสิบกว่าปี
เงินเด้แต่ข้าวเพิ่นยังไงนั่นน่ะขึ้นกกไม้นี่เบ้ยเบอร์หนึ่งเลยนี่แต่ข่อยยังน้อยๆนี่
โดย
ขึ้นกกบักว่านี่กกบักว่าโงยบึ้มลงนี่บ่เป็นหยัง แล้วเช้าเลย
อืมแล้วเพิ่นก็อันว่ามาอยู่พี่แล้วเพิ่นไปหาทำงานอยู่ไทยตะกี้เนาะ
เอ้ย
แล้วเพิ่นก็อ่าไล่เมียอยู่ไทยเพิ่นกลับมาอยู่สวรรค์
เพิ่นก็มานำเมียเพิ่นเลยเพิ่นก็บ่ได้เมือไปยังเมียหยัง
โอ้โดยโดยว่าไงเพิ่นกลับมาอยู่พี่
ก่อน เนาะก่อนที่ได้ไปไทยตะกี้ก็เป็นสังกะรีวัด
สังกะลี
โดยเป็นสังกะรี
โอ้ ว่าง่ายคนย่างตามก้นวัดก้นพระ
โดยไป
ไปหิ้วของน้ำพระ
ไปรับใช้หลวงตา
ไปรับใช้หลวงตา
หลวงตาไปนำ
หลวงตาไปนำ
หลวงตาอยู่วัดคืออยู่
อยู่วัดอยู่วัดใช่ใช่
อยู่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เรายังจื้อได้เด้นะ
อ๋อ
เอ็ด
ร้อยเอ็ด
อยู่เสลภูมิอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่ตำบลนาเมือง
เพิ่นไปอยู่หยังเจ้าไปอยู่ตะกี้อยู่
อืม
อยู่วัดป่า
หม้องเขาเฮ็ดอีหยังให้เจ้าไปเฮ็ดงานให้หม้อง
และหลังจากนั้นแล้วก็ไปอยู่นำหลวงตาหลังจากหลวง
เลี้ยงไก่นี่หวะ
อืม
ตาได้
นี่
หลวงตาได้เสียชีวิตไปแล้วก็ แล้วก็ได้เดินทางก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
โดยเข้ากรุงเทพ
โดย
ก็มี
มา ของคนอยู่รถพูด
ก็มีป้าลุงเพิ่นอยาก
กะหันเด้
มาให้เฮ็ดเวียกอยู่ต่างจังหวัดอยู่และอ้ายบ่ไป
แม่แพนออกของเพิ่นแล้วตัวนั้น
โดย
เพราะหยังเพราะอ้ายบ่ไปอ้ายบ่เคยเห็นกรุงเทพอ้ายเห็นกรุงเทพ
อยากเห็นกรุงเทพ
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ง่ายจุดจุดประสงค์คืออยากเห็นกรุงเทพ
อยากเห็นกรุงเทพ โดยแล้วก็เลย
ไปเคยไปฮอดอยู่บ่
ตัวนี้มันเอื้อยซื้อกับ
เคยไปฮอด
เนี่ยก็เลยไปให้แล้วว่าเพิ่นเนี่ย
ได้ไป ได้ไปคือไปอยู่แถว
ตัวนั้นแหละแม่นอัน
คลองสิบสอง
ของสิบสองก็อยู่ปทุมธานีพี่ก็บ่ฮอดกรุงเทพคือเก่าแล้วน่ะ
ปทุมธานี
แม่แพนซื้อบ่ตัวนั้น
อยู่ปทุมธานี
โดย
อยู่แถวปทุมธานีอยู่
ของสิบสองเนาะ
โดย
ได้ได้เข้าฮอดในในเมืองกรุงเทพบ่
เข้า ได้ไปเที่ยวฮอดอัน ห้างฟิวเจอร์พาร์ค
สามกล่อง
เซ็นทรัลบ่
รังสิต
อ๋อพี่ภาคเลิกซิดยัง
ห้าง
เซ็นทรัลเบอร์บ่
ห้างอันฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ไป
เพิ่นฮู้จักเบิดนี่นะบ่
เราเส้นภาคอ๋อเรายังบ่ยังอยู่ยังรังสิตอยู่แต่รังสิตนี้
อ๋อ อ๋ออยู่ในชั้นฟิวเจอร์รังสิต
โดยแม่น
น่ะ อืมยังบ่ทันได้ฮอด
เพิ่นบ่เคยไปเด้เพิ่นก็ยังน้อยเด้สุดนั่นแหละเพิ่นน้อยๆจ่อยๆนึงเพิ่นไปน่ะ
ใจกลางปานใด โดยโดย อืม โดยโดย โอ
ไปอยู่นำอันนั้นไปอยู่บริษัทฟาร์มไก่
้ เจ้าเจ้าเจ้า โดย
ฟาร์มไก่เบทาโก
เลี้ยงไก่
พี่น้องเอาไป
โอ้ก็เลยได้อยู่หั่นน้อยเนาะ
โดยตอนนี้เลยมีลุงจะไปอยู่ร้านอาหารแล้วอ้ายบ่ไป
โดย
แล้วก็อ้ายตัดสินใจไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพครั้งครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โดย
พี่น้อง
ก็เลยได้ย้ายจากกรุงเทพมาได้ลูกและเมียแล้วก็มาอยู่บ้านพี่เนาะ
โดย
มาอยู่แขวงสะหวันนะเขต
โดย
มาสร้างครอบครัวอยู่พี่
โดย
โอ้ชีวิตพลิกผันไปหลายเติบเนาะสมบัติเนาะเจ้าก็เนาะ อ้าโต
หลายเนาะเพื่อจะตั้งรักได้
โดยเพื่อสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเรากลับมาพ่อพี่พ่อน้อง พ่อ YouTube สายบุญเฮาก็เลย อ่าเพิ่นก็เลยมาฮอดฮะ แม่เพิ่นคิดว่าเพิ่นเสียแจกเขาหา
เสียพี่น้องก็ว่าเสียเด้
ตอนนั้นบ่เพิ่นเคยแจกเขาหาเพราะ
โอ้ยไปดูหมอเนาะไปเบิ่งน้ำเพิ่นน้ำ
โดย
ก็ไปน้ำอาจารย์ก็ไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มาดมดอกไม้เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ได้ตายดอกคนคนนี้ท่านให้เพิ่นลงเฮือน้ำพระเจ้าบ่กลับขึ้นมาเนาะไปแท้ว่าว่ามัน
โดย
จะได้แจกข้าวหาเนาะ
ต้องให้น้องสาวแล้วว่าคักนะน้อยยังชัดเจนจะแจ้งกันนะนะ นึกดีเนาะ
น้ำเสียง
เว้าเว้าชื่อนะจะแจกเขาหานะ
โดย
เออ
อีแม่แจกข้าวหาพี่น้องแจกข้าวหา
ก็แม่น
บ่
จริง
โอ้ตาย
ไป
พี่น้องเอ้ย
ความจริงความจริง
เอาได้คนบ่เมือเนาะจักสามสิบปลายกว่าปีเนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นนะเพิ่นไปแท้
มันก็ติดต่อ
แม่เสียมันยังบ่ได้เมือ
โดย
แม่เสียเพิ่นยังบ่เห็นไป
โดยโดย
เพิ่นก็ไปดูหมอเพิ่นใส่เพิ่นก็ไปดูก็ว่าเพิ่นหมอหมอบางเทื่อมันก็คิ้วเนาะบางเทื่อ
โดยโดย
มันก็ว่าเพิ่นเสียแล้ว
โดย
แจกข้าวหา
แจกเขาหาข้างวัวตัวควายอีกเรียบร้อย
แจกข้าวอยู่วัดแล้วแจกข้าวแล้วเพิ่นก็เอิ้น มาหาหมอห้องอ่ะเด้อ
โดย
ออกมาดอกเลยได้เนาะ
โอ้
บ้านนี่เนาะ
ว่าง่ายๆว่า เพิ่นแจกเขาหาในคนชั้นในตานี่คิดฮอดบ้านได้เพิ่นว่า
แจกข้าวหาเนาะ
โดย
ปลายก็ปีเพิ่นบ่เมือเนาะ
เมื่อบัดเดียวเนาะ
โดย
เห็นพ่อโอ้ยมันตาย
อ๋อแล้วแล้วแล้วไอ้สมบัติเมื่อบ้าน
โดย
ตะกี้บ่จักทางเมื่อบ่ตอนเพิ่นจะแจกเขาหานะ
แม่เสียแล้วเพิ่นมา
แม่
บ่คิดเลย
บ่ได้บ่คิดจากเมื่อ
คิดจากเมื่อบ้าน
ว่าง่ายๆว่ามันติดอยู่พี่เนาะสมบัติเนาะ แต่บ่คิดจากเมื่อ
หลังจากว่า หมอแม่แจกข้าวหากะ ประมาณสามปีก็จะได้เมื่อบ้าน
อืม
แม่ก็ได้เสียจากไป
โดยโดย
สามปี
โอ้
ตอนได้
เจ้าเจ้า
ก็ บ่เห็นหน้าน้องสาวไปเห็นแต่หน้าผู้อันเอื้อย
โดย
กับน้องสาวหลาน
แต่ผู้นี้เนี่ยบ่เห็นตอนเมื่อตอนน่ะ
โดยผู้นี้บ่เห็น
ไปไทยบ่
ผู้นี้เพิ่นไป ทำงานอยู่ไทย
โอ้
ข้าวข้าวก็บ่ส่งเนาะเพิ่นก็แจกข้าวหา
โดย
ที่ว่า ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี
โอ้ บ่ได้เป็นเมาเหล้าได้น่ะ
ไปได้ดี
เมาแดดเมาแดดเมาแดด เมาแดดอ่ะถึงมาร้องเพลงได้นี่เมาแดดได้คันเมาเหล้าเห็นกลัวนี่จำสักท่อนท่อนบ่ได้ จำท่อนบ่ได้พี่น้องเอ้ยน้องสาวหลายสมบัติเป็นคนที่ตลกเฮฮาม่วน อ่า
ไปงานข่อยข่อยได้กินแล้วไม้จะบ่ได้จับดอก
ผู้เดียวถือเลย
ผู้เดียวถือเลย
เอออยู่ชุมือนี่ยังอยู่บ้านเดียวกันว่าชุมเอื้อยสามคน
อยู่คนละบ้าน
อ๋อและเอื้อยอยู่บ้านไหนสะเอื้อยนะ
ขามห้อย
อ๋อและเอื้อย
เมืองเมืองไซเสถาไซเสถา
เมืองไชเศรษฐาเนาะนครหลวงเวียงจันทน์
แม่นอันนี้เมืองไซธานี
เมืองไชธานีและเอื้อยผู้นั้นนี่สะ อยู่กันอ๋ออันนี้มันแปลกบ้านแปลกเมืองหมู่แท้ผู้ชายผู้เดียวกับพี่ลงมาอยู่แขวงสอนเขตเมืองไกรสอนพรหมวิหารพี่
โดย
อืม เอา
คนแปลกเด้แปลกมาแต่ใดเด้
โดย ให้คิดเบิ่งโลดแปลกส่ำใดแต่เกิดมาซื่อก็ยังวัด
โอ้ยว่ากินหลายๆก็สองเมียแล้วนะ
โอ้ยธรรมดาว่าไงคนเฮาคนดีแหละผู้จังพื้นจังฮักจังแพงเนาะสมบัติเนาะ
โดย
ลองมึงแม่คันเป็นคือไอ้สมบัติคันไปกินเหล้าเมาสุราจ้างมายิงก็บ่เอา
โดย
อันนี้นี่ถือว่าเราเป็นคนแบบว่าทำมาหากินดุมันขยันเฮ็ดนั่นแหละก็เลย
แม่น
อ่ามีคนฮักคนแพงพี่น้องเอ้ยก็ว่าง่ายว่าอยู่นำแหละบ่อดบ่อยากว่าง่ายซะว่าง่ายว่าถึงสิทุกข์สิยากก็ตามแต่ว่าหั่นให้พอมีกินมีอยากอยู่เนาะไอ้สมบัติเนาะ
โดย
ตอนแรกๆตอนแกอ่าอันพื้นตอนแรกๆเพิ่นไปเอาพื้นพี่น้อง ใส่สามล้อมาน้องจนแล่นหนีนึกว่าโจร
โดย
อ๋อมุมเด้ น่านี่ เอื้อยก็เอื้อยสาเอื้อยสาก็แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่เอื้อยสาก็ได้บ่กล้าว่าพ่อชุบน้องแล่นหันแล่นนี่อยู่แล้วก็ย่านได้หันย่านได้เพิ่น
โดย
เอ้าโอเคซะนะ
เออ
อ่าสิเมื่อได้ได้บัดนี้เอื้อยเอ้ยอยู่ว่าเมื่อบ่ได้ได้ข้าวปุ้นยังเวิดหม้ออยู่ อ่า สิปิดคลิปกินข้าวปุ้นก่อนบัดนี้นะ
กินแม่
โดยโดยโดยเอาอ้ายสบายดีพี่น้องแน่บัดนี้เนาะโดยเจ้าสบายดีเด้อเด้อเจ้าเจ้าโดยพุ่นเด้ออ่าทางผู้เว้าเก่งๆหันเสือลายๆดอกหัน เจ้าจะไปใกล้ก็ได้เด้อทางตอทางแตนนั่นน่ะมันใส่เจ้าอีหลีได้เจ้าน่ะโดยโดยโอเค
จะพูดอยู่บอกว่าคอยจังไดจะว่าซื้อพัสลา
เอายังเอายังมียังมียังมีทีเด็ดยังมีทีเด็ดโดยโดยโดยยังมีพี่น้องว่ามาแน่ใดว่าแน่ใดเอ้ยว่าแน่ใด สาเหตุ
แม่ว่าเพิ่นเกิดคอย เป็นลมเป็นฟอกมาเพิ่นว่าน่ะ
เป็นเป็นลมเป็นฟอก
มาเพิ่นมาแบบมารุนแรงนี่
อ๋อลมพายุ
แม่นพายุมา
พัดสลา
แม่น
ว่าไงสลาปิวมื้อนั่นน่ะ
เอ้ยแม่แขนงาไหม้พุ่นแหละเพิ่นอยู่นาน
แม่นแม่น
มันละมัน
สาเหตุ สาเหตุก็เลยว่าอะไรเอื้อยชื่อเอื้อยพัดสลา
แม่น
โอ้ยคือบุพัดหลังคาเฮือนแหละเนาะ พัดอย่างสลา
เกิดมือมือลมมา
ลมพายุเนาะพายุเนาะโอ้
ได้
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้แล้วว่าง่ายๆว่าอ่าเกิดเกิดมาเลยพายุเข้า แม่เพิ่นก็เลยจักสิชื่อหยังเพิ่นว่าอ้าวตอนลมตอนแรกมา โดยพัดสลาพัดสลาพี่น้องเอ้ย โดยพัดสลาเนี่ยนะจังว่าพัดสลาเป็นวันหัวเขียวใช่ป่ะตอนแรกนะ
พัสลาแมงวัน
เออเราหยอกด้วยเด้อ
ถามคนดังถามว่า
โดยโดย
เว้าหยอกม่วนกัน
โดย อ๋อพัดสลาอ่าเฮือนอยู่ไสติ
เออ
โดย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 โอ้
ซานมาสิถาม
ฮะ
ซาซาอยู่ไสวะ
<laughs> เว้าได้เว้าเอาเว้าให้เจ้าของก็ได้โอ้ยเอาแต่สิเว้าเนาะ เอา
หัวน้ำมาเสียนะ
ไปทางไหนได้พุ่น
บอกครอบนะ
เราคิดฮอดเจ้าแล้วว่าเสียงไงเรายังอยากถามเจ้าอยู่หั่นเอาโอเคพี่น้องโอเค เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็นะขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเขาเขามาตุ่มมาโฮมเพื่อนไอ้สมบัติเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โอ้ยแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นมาอ่าในครอบในครัวเฮือนซ่านในสมบัติมาเบิดสุคนพี่น้องเพิ่นสี่คนพี่น้องก็มาพร้อมหน้ามากตาเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลุงก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าลุงก็สิเดินทางต่อพี่น้องไปหาเก็บการเก็บงานก่อนนะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี